เอาขอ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 อีกรอบนึงขออีกรอบขออีกรอบ
โอ้มึนหัวแล้วนะงง โอ้มึนหัวมากเลย
เอ้าสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน ที เอส Big Bike นะวันนี้รีวิวรถเข้าใหม่ อีกสามคัน
ครับผม
โอ้โหไม่ไหวจะรีวิววะเนี่ย
ครับสวัสดีครับผมนกจัดไปครับมือขวาของเฮียตี๋จัดให้
อ่ะสัญลักษณ์มือขวาทำไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวโดนแบนอีก
เดี๋ยวโดนแบน
นะ โอ้โหมึงเนี่ยนะเอ้า นะที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับ Ducati นะทั้งสามคันเลย
วันนี้มาแบบ Ducati เลย
นะ วันนี้สายอิตาลี
สายอิตาลี
ล้วนๆนะ
ครับผม
ล้วนๆนะไม่ว่าจะเป็น Monster
ครับ
หรือว่าจะเอาน้องเล็กอย่าง Scrambler
Scrambler
แล้วรูปทรงนี่ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะ
ไม่ค่อยแตกต่างกัน
นะและที่สำคัญเนี่ย เอ่อเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือโครงถัก
ครับ
นะ รู้คุณรู้ไหมว่า โครงถักเนี่ยของ Ducati
อ่ะ
เกิดขึ้นมาจากแรงบันดาลใจของอะไร
ไม่ทราบมาอันนี้ไม่ทราบ
อ่ะ ผมให้คุณ ไปศึกษาหาข้อมูลมาแล้วกัน ผมมีคำตอบในใจให้คลิปหน้า
อ่ะ
นะถ้ารีวิว Ducati
ครับผม
นะที่เป็นโครงถักอย่างนี้อยู่นะ
อืม
เดี๋ยวผมจะบอกนะนี่แรงบันดาลใจมาจากนักกล้ามแล้วกันเอา
อ่ะนักกล้ามเลยเหรอ
นักกล้าม นะ คุณเห็นโครงสร้างที่บึกบึนเหมือนมัดกล้ามเนื้อไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหม ใช่ไหมคลิปนี้มีสาระนะ
ได้ได้ อ่ะ
นะ คุณ คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะรู้ก็ได้
ครับ
นะแต่คุณไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลย
โอ้โหคุณเนี่ยวันวันเฮฮาได้อย่างเดียว
เฮฮาอย่างเดียวผมอ่ะ
สาระมีปะ
อ่ะ
สาระ
มีมีมี สาระแหน่ไง
สาระแดนะ เอ้า นะ
ครับผม
เริ่มต้นที่คันแรก
ครับ
Ducati Monster 795 นะตัวนี้ เอ บี เอส นะ
ครับผม
ตัวนอกนะ
ตัวนอก
ปี สองพันสิบสอง มี เอ บี เอส นะ
มี เอ บี เอส คันนี้
นะทำไมถึงบอกว่าตัวนอกรู้ไหม ก้านเบรกก้านคลัตช์
นี่
ยังเป็นโบ้ดำอยู่ นะ
อันนั้น
ที่สำคัญมีโช้คด้วย
มีโช้คด้วย
นะอุปกรณ์ตกแต่งนะชิวหน้า นะ แล้วก็ท่อ
ครับ
นะท้ายสั้น
สายสั้น
ท้ายสั้นนะพร้อมไฟเลี้ยวนะ ท่อตัวนี้เป็นท่อมิ้วนะ
ท่อมิวท่อมิว
ท่อมิ้วออกคู่สีดำโอ้โหดูดุ
น้ำดู
นะ แล้วเสียงนี่บอกเลยไม่ต้องพูดถึงคำรามแน่นอน
ครับผม
นะ สีถังเงาเงาสีเดิมโรงงานนะ
ครับผมอ๋ออ๋อนี่เป็นของลิโซมาด้วยเนี่ย
ทำไมเล่นไป อ่า
อ่าเป็นของลิโซมาด้วย
นะอ่ะไมค์คันนี้อยู่ที่
ตึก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 
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
ขอฟังเสียงเครื่องครับ
อืม
โอ้โห
คำรามสุด
เอาเอาหน่อย โอ้โหดุดันเร้าใจ นะเอาไปคันต่อไปนะ Ducati Scrambler นะตัวนี้ Scrambler สี่ร้อยนะ
Scrambler สี่ร้อย
สองสูบนะขอบอก
ครับผม
นะปีสองพันสิบหกสีส้มนะ
ส้ม
ตัวนี้เขาจะเรียกว่า เอ่อ Scrambler หกสิบสองนะ ใช่ไหม
น่าจะใช่
ใช่ไหม นะน่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดนะมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งหลายรายการตัวนี้เขาเรียกว่าทรง ออกแนว เอ่อ ออกแนวเขาเรียก
คลาสสิกไหม
สปอร์ตคลาสสิก
เออสปอร์ตคลาสสิกนะมันดูคลาสสิกคลาสสิก
นะ สปอร์ตคลาสสิกนะไม่ว่าจะเป็น นะ ตัวนี้เลยเนี่ยทีเด็ดอ่ะให้ดูก่อน
อันน่ะ
อ่าสปอตไลท์หน้าหนึ่งดวงนะ
ครับผมเอาไว้ยิงใส่คนอื่น
ใช่นะครับ
<laughs>
แล้วก็จะเป็นครอบไฟหน้า
ครอบไฟหน้า
เป็นตะแกรงเหล็กนะ
ใช่
แนวอิตาลีนะ รู้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมบอกคุณอีกทีรู้ไหมแนวตะแกรงหน้าพวกเนี้ย เกิดจากอะไร เกิดจากแรงบันดาลใจของอะไรถึงได้มาเป็นพวกแนวตะแกรงครอบไฟหน้าอะไรพวกนี้
แนว ตะแกรงครอบไฟหน้า
นะ มาจากงานเหล็ก
อืม
คุณเคยต้องอธิบายยังไงงานเหล็กดัด
อ๋องานเหล็กดัด
งานเหล็กดัดคนไทยเนี่ย
อืม
ที่ขึ้นตามบ้านคุณเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
ตามประตูหน้าต่างเนี่ย
ครับครับกันขโมยกันขโมย
การขโมยอันนั้นคืองานเหล็กดัดคนไทยแต่มีงานเหล็กดัดชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าเหล็กอิตาลี
กันขโมย ครับ อืม
นะจะมีความโค้งมีมุมมีแบบที่
ตามแบบพวกแถวกรีกใช้ทำอะไรเงี้ยเป็นงาน
อ่าอ่านะ
อืม
แล้วก็เลยออกมาเป็น แนวความคิดของพวก
อ่า
ครอบไฟหน้าพวกนี้
ครอบไฟหน้า
อ่าอันนี้ให้เป็นความรู้นะ
ครับผม
นะฮะ คันนี้ <coughs> นะ มาพร้อมท่อนะปลายซาร์
อ่า ไปซาร์
ปลายซาร์แล้วก็จะมีปี๊บหลัง
คลิปหลัง
ปี๊บหลังตัวนี้ทรง adventure นะ
อืม ตรงพีระมิดตรง
โอ้โห
adventure
สวยอะ
ครับ
สีส้มตัดดำ นะตัวนี้กี่ลิตรเนี่ยคุณ
น่าจะประมาณสี่ไหม
อ๋อล็อกกุญแจอยู่ อ่าไม่เป็นไรไม่ต้องเปิด
เอาล็อกล็อก
ไม่เป็นไร นะยางหน้าหลังเหลือ
ครับ โอ้โหขนาดนี้ไม่เหลือก็บ้าแล้วเนี่ย <laughs>
กิ๊บกิ๊บเลยนะ
กิบกิบครับ
คันนี้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึงครับผม นิ่มๆ
นิ่มๆ
พอ
แต่ก็มีแฝงแบบ จริงๆหน่อย
ไม่ คือมันไม่ได้ดักแน่นหรือว่าหนวกหูมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะรถคันนี้เขาเน้นใช้ในเมือง
ๆใช่ ใช่
นะโดนตำรวจจับแน่นอนปลายท่อนี่เขามีตัวจุกลดเสียงไว้
ครับผม อ่าจุดรุดเสียง
นะ รู้ๆอยู่
ก็เลยเป็นนุ่มๆหน่อย
นะจ่าดูเอาคันสุดท้ายนะ ducati Monster นะปี สองพันสิบสอง ตัวนี้ไม่มี เอ บี เอส นะ
ไม่มี
นะไม่มี เอ บี เอส สีแดง นะสภาพรถโดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
ครับ
สีสันนี่สวยงามโช้คหน้าได้เป็นสีทอง
สวยงาม ครับ
คือ พูดง่ายๆจะ เลียนแบบไอโอลินนะ
โอลิง
นะ อ่ะท่อคู่ยังอยู่นะ
ก็เดิมยังอยู่
ถ้าใครชอบรถสภาพเดิมๆก็ตอบโจทย์เลยคันนี้
ครับ
นะกุญแจครบสองดอก
ได้ก็จะเป็น อุปกรณ์แต่ก็จะเป็นด้านสเตอร์แล้วก็โซ่
นะกันล้มกันล้มก็มี อาร์ แอนด์ จี นะโซ่สเตอร์แต่งนะ
ครับ
อ่ะมาดูใหม่ นะ อ่ะไมล์สองหมื่นหกพันโลนะขอฟังเสียงเครื่องฮะ
สองหมื่นหก เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
พอ โอ้โห
มันจะหมด
ได้เรื่อง
ไรเรื่อง
ได้เรื่อง
โอ้ทะเบียนสวยด้วยนะคันนี้
ทะเบียนอะไรครับ
ทะเบียนตรงรุ่นเลย
ทำไมอ่ะ
เอ้า รุ่นทั้ง 795 ทะเบียนเป็นไง เจ็ดเก้าห้าโอ้โห
โอ้โห หมวดนี้หมวดหมวดอักษรเก่าด้วย
ครับหมวดอักษรเก่า
อจทเจ็ดเก้าห้า
ได้หมวดอักษรเก่า
นะเอ้าราคาโจรเช่นเคย
ราคาโจรมาอีกแล้วครับผม
ฟังราคานะ
อ่ะ
ฟังราคา
ฟังราคาครับ
นะ เอาคันนี้ก่อน ปีสิบสอง
ปีสิบสอง
ไม่มี เอ บี เอส
ไม่มี เอ บี เอส
สีเดิมโรงงาน
ครับ
สวยใส นะ เรียกเรียกว่าเกือบเกือบไร้ที่ติ
ครับผม
นะคันนี้เอาไป หนึ่งแสนเก้าพัน บาท
หนึ่งแสนเก้าพันบาท
นะ ผมบอกนะว่าคลิปนี้ผมงดต่อทุกกรณีนะ
ครับ
เพราะจะเปิดราคาโจรจริงๆ
อืม
แล้วก็ใครได้ไปนี่ถือว่าโคตรคุ้ม
คุ้ม
นะ
ผมบอกเลย
ปีสิบสอง
อืม
แสนเก้าพัน
ครับ
คุณมีเงินแสนเก้าพันปกติคุณจะได้ขับแค่พวก ถ้าเป็นรถมือหนึ่งก็จะเป็นพวกคลาสสามร้อย
ใช่ค่าสามร้อย
นะนินจา อาร์สาม
เพิ่มเพิ่มตังค์ด้วย
แต่ถ้าเป็นมือสอง
อืม
แต่ถ้าเป็นมือสองคุณจะได้เป็นพวก
แสน
นินจาสี่ร้อย
นินจาสี่ร้อยหรือว่า อี อาร์ ตัวเก่า
อี อาร์
อี อาร์ ตัวเก่า
นะนี่ได้แสนเก้าพัน
ครับ
กับ Ducati สายอิตาลี
สายอิตาลี
นะไม่ควรพลาด
ครับ
นะเอ้า คันที่สองนะ Ducati Scrambler สี่ร้อยนะตัว ตัวนี้นี่เปิดราคาโจรให้นะปีสิบหกสีส้มเอาไป
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาท
หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันบาท
เลขสวยไหมหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสวย
นะ ลงต่ำให้หมด
ลงต่ำชักยับลงต่ำเลย
<laughs> นะเอา
ครับผม
อีกคันหนึ่งนะคันสุดท้ายคันนี้ก็มีความพิเศษหน่อยปีสิบสอง
ปีสิบสอง
สเปคนอกนะมาพร้อม เอ บี เอส
เอ บี เอส เลย
ท่อคู่ก็มี
ครับ
สภาพสวยใส
สวยแบบนี้
นะ คันนี้เอาไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
นะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
นะหรือว่าเป็นช่องทางการแชทก็ได้
ใช่
นะคุณก็กด
ก็ได้
คลิกลิงก์เข้ามาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ
ครับผม
ใน YouTube อะนะคุณกดคลิกลิงก์เข้ามาหาช่องผมปุ๊บ
ใช่
นะคุณก็ส่งข้อความหาผม
ส่งข้อความ
เฮียตีนะ
ครับ
สนใจรถรุ่นนู้นรุ่นนี้ก็ว่าไปหรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์ผม
ใช่เบอร์โทรศัพท์
นะ ลงให้อยู่แล้ว
ครับ
นะคุณก็ไลน์มาหรือยิงมาก็ได้
ครับ
นะโอเควันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ